โอเค ไปละเจ้าของรองเท้ารู้ตัวแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับ เจ้าของรองเท้ารู้ตัวแล้ว โอเคนะครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็อยู่กับช่อง นิวเรชซิ่ง เช่นเคยนะครับก็นี่ไงเป็นไงถือกล้องเองด้วยเออ โอเคนะครับวันนี้ผมจะพาไป ทำอะไรนะที่แบบเขาใช้เอ่อรองเท้าอ่ะที่แบบรองตรงโชคอ่ะเออพอดีว่ารถผมมันโหลดสุดแกนนะครับมันเลยแบบ ยังไงอ่ะตอนตกหลุมอ่ะเออมันมีเสียงกระแทกเสียงดังเว้ย เราก็จะ ไปขโมยรองเท้าน้องกันเลยนะครับ นี่เป็นไงแสกกลางไปดิ วิวโคตรสวย เห็ดไป เจ้าของรองเท้า โอเค รองเท้าอยู่นี่ นี่ โอเค ไปละเจ้าของรองเท้ารู้ตัวแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับ เจ้าของรองเท้ารู้ตัวแล้ว เจ้าของเอ้ย เจ้าของรองเท้ารู้ตัวแล้วนะครับตอนนี้ เจ้าของรองเท้ารู้ตัวแล้ว ไป เราต้องเอารองเท้าที่ไป ไม่ให้ครับ ไปเราไปตัดกัน โอเคครับเราก็จะมา ถอดล้อกันเลยเด้อ ไปถอดล้อกันเลยดีกว่า เราก็ได้ยึดรองเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเราก็จะมาถอดน็อตสองตัวนี้เลยเนี่ยสีส้มๆเนี่ยสองตัว เนี่ยเออเราก็จะถอดออกแล้วก็ เอาบังโคลนออกแล้วก็ถอดโชคออกนะครับดูดิ วิ่งลักเกิบโอเคไปถอดโอเคครับก็ถอดและ ฉีดโคตรมืด ใช้เวลาถอดประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ เออดูดิ เก่ากึกเลย เนี่ยครับก็ แล้วก็จะไปถอดโชคแล้วก็ ไปตัดรองเกิบกันเลยนะครับ ไป โอเค ดูฟ้าโอ้โห นี่เพิ่งถอดได้แค่ ข้างเดียวเองนะครับนี่ เห็นปะเออตอนโหลดเหลือแค่นี้ ใช่ทีนี้เราก็จะเอาให้มันแบบ สุดแกนเลยนะครับเอาแค่แบบสุดรองเท้าอ่ะเออให้มันสุดรองเท้า นั่นแหละ โอ้คนร้อนเลย ถอดที่นี่ฟ้ามืดโอเคเราก็จะ ไปตัดเกือบกันเลยนะครับทุกคน ไปไปตัดเก็บกันเลยไป โอเคนะครับก็นี่ เป็นไงสวยๆเออนี่แหละได้ข้างเดียวเนี่ยไม่เห็นท้องฟ้าแล้ว โอ้เพิ่งได้ข้างเดียวเองฮัลโหล ไปทำต่ออีกหนึ่งอันก็เสร็จแล้วนะครับ เออมีของเล่นใหม่ด้วย นี่ ไปรอชมคลิปหน้าครับนี่ เออนั่นแหละให้ดูแบบๆพอไปไปทำอีกอันหนึ่ง ชิบ ก็ทำเสร็จอันหนึ่งแล้วก็ใส่แล้วอันหนึ่ง โคตรหนักเลย โอเค ก็จะใส่ตัวนี้ นี่อันนี้ได้งัดออก โคตรเกิด อุ้ยใส่ยาก เดี๋ยวขอใส่แป๊บหนึ่งใส่มือเดียวไม่ได้
อืม เอาอ่ะเอ้ย
โอเคตอนนี้ไฟดับมืดทั้งบ้านเลย กูจะประกอบยังไงเนี่ย โอ้ยไอ้ตายเถอะ โอเคไปลองเปิดไฟตั้งไฟดูแล้วกัน นี่เราก็เปิดไฟ นี่ดูดิ ผมว่าจะโหลดให้เหลือแค่นี้ แต่มันติด ติดกล้องเลนแล้วก็ เนี่ยนะติดแต่เออ ก็ น่าจะไว้โหลดต่ำๆตอนที่ ซื้อหน้าดำมานะครับวันนี้ก็ ต้องเอาขยับลงมาอีก เอ้ยโอเคไปขยับลงมา โอเคนะครับผมก็โหลดหน้า ประมาณนี้ เพราะว่ามันติด เนี่ยนะ โอเคไปประกอบกันต่อ โอเคนะครับเราก็ได้ใส่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหแบบ ทุลักทุเลมาก ไฟก็ดับนะครับแบบโอ้ลืมเอานี่ออก ว้าย นี่ แบบไม่มีเสียง มามาดูใกล้ๆครับผมเข้าบัง นี่ อึ๊บอึ๊บนี่ไม่มีเสียงตึกตึกตักตักแล้ว โอเค เด็กเขา <coughs> มา โอเคนะครับก็ ทำการใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องโชว์ครับไม่ต้องโชว์ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้ารอชมรอชมไป let's go.